เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ อย่าเลือกปฏิบัติ ข้อพระคำหลัก ยอห์น บทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อย่าพิพากษาตามที่เห็นภายนอก แต่จงพิพากษาอย่างยุติธรรมเถิด อ่านพระคัมภีร์ หนึ่งทิโมธี บทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสี่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอน อธิษฐาน ทูลขอ และขอบพระคุณเพื่อทุกคน สอง เพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและทุกคนที่มีตำแหน่งสูง เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบและมีสันติในทางพระเจ้า และเป็นที่นับถือ สาม การกระทำเช่นนี้เป็นการดี และเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา สี่ พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง เนื้อหา ในกิจการ บทที่แปดข้อที่ยี่สิบหกถึงสามสิบเก้า ยี่สิบหก แต่ทูตองค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งฟีลิปว่า จงลุกขึ้น ไปยังทิศใต้ตามทางที่ลงไปจากกรุงเยรูซาเล็มถึงกาซา ซึ่งเป็นทางเปลี่ยว ยี่สิบเจ็ด ฟีลิปก็ลุกไป และนี่แน่ มีขันทีชาวเอธิโอปคนหนึ่ง เป็นข้าราชการของพระนางคานดาสีพระราชินีของชาวเอธิโอป และเป็นนายคลังทรัพย์ทั้งหมดของพระราชินีองค์นั้น ท่านมานมัสการที่กรุงเยรูซาเล็ม ยี่สิบแปด ขณะนั่งรถม้ากลับไปนั้น ท่านกำลังอ่านหนังสืออิสยาห์ผู้เผยพระวจนะอยู่ ยี่สิบเก้า พระวิญญาณตรัสสั่งฟีลิปว่า จงเข้าไปชิดรถม้าคันนั้นเถิด สามสิบ ฟีลิปจึงวิ่งเข้าไปใกล้ และได้ยินท่านอ่านหนังสืออิสยาห์ผู้เผยพระวจนะ จึงถามว่า ท่านเข้าใจสิ่งที่อ่านหรือไม่ สามสิบเอ็ด ขันทีจึงตอบว่า ถ้าไม่มีใครอธิบาย จะเข้าใจได้อย่างไร ท่านจึงเชิญฟีลิปขึ้นไปนั่งบนรถม้ากับท่าน สามสิบสอง พระคัมภีร์ตอนที่ท่านอ่านอยู่นั้นคือข้อเหล่านี้ ท่านถูกนำไปฆ่าเหมือนอย่างแกะ ลูกแกะนิ่งอยู่ต่อหน้าผู้ตัดขนของมันอย่างไร ท่านก็ไม่ปริปากของท่านอย่างนั้น สามสิบสาม ในเวลาที่ท่านถูกเหยียดหยาม ท่านไม่ได้รับความยุติธรรม ใครจะเล่าถึงเชื้อสายของท่าน เพราะชีวิตของท่านถูกตัดขาดจากแผ่นดินโลก สามสิบสี่ ขันทีจึงถามฟีลิปว่า สิ่งที่ผู้เผยพระวจนะกล่าวนี้เล็งถึงใคร เล็งถึงตัวท่านเอง หรือเล็งถึงคนอื่น ขอบอกข้าพเจ้าเถิด สามสิบห้า ฟีลิปจึงเริ่มเล่าโดยตั้งต้นจากพระคัมภีร์ตอนนั้น ท่านประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูกับขันทีผู้นั้น สามสิบหก ขณะกำลังเดินทางไปก็มาถึงที่ที่มีน้ำแห่งหนึ่ง ขันทีจึงบอกว่า นี่แน่ ที่นี่มีน้ำ มีอะไรขัดข้องไม่ให้ข้าพเจ้ารับบัพติศมา สามสิบเจ็ด ฟีลิปจึงตอบว่า ถ้าท่านเต็มใจเชื่อท่านก็รับได้ ขันทีจึงตอบว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า สามสิบแปด แล้วท่านจึงสั่งให้หยุดรถ คนทั้งสองก็ลงไปในน้ำทั้งฟีลิปกับขันที ฟีลิปให้ท่านรับบัพติศมา สามสิบเก้า เมื่อท่านทั้งสองขึ้นจากน้ำแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับฟีลิปไป และขันทีคนนั้นไม่ได้เห็นท่านอีก จึงเดินทางต่อไปด้วยความยินดี เนื้อหา พระเจ้าทรงรักผู้เชื่อ และทรงรักผู้ที่ไม่เชื่อเช่นกัน ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นว่าพระองค์ทรงปรารถนาให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดและเข้าถึงความรู้แห่งความจริง เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงสามารถส่งทูตสวรรค์และคนอื่นๆมาหาคุณได้ พระองค์ก็ทรงปรารถนาที่จะส่งท่านไปเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงส่งฟิลิปไปหาขันทีชาวเอธิโอเปีย พระองค์ทรงปรารถนาให้ท่านเป็นคำตอบสำหรับคำถามของใครบางคน และเป็นทางแก้สำหรับปัญหาของผู้คน พระองค์ทรงมองหาคนที่พระองค์จะส่งไปเช่นเดียวกับเปโตร ซึ่งพระองค์ทรงส่งไปที่บ้านของโครเนลิอัส เพื่อประกาศข่าวดีแก่คนต่างชาติ กรุณาอ่านประกอบกิจการ บทที่สิบ เมื่อพระองค์ทรงส่งท่านมา ผมหวังว่าท่านจะไม่ปฏิเสธงานที่ได้รับมอบหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคนที่พระองค์กำลังส่งท่านไปหานั้นถูกมองว่าเป็นคนบาปเรื้อรัง ไม่มีใครเลวเกินกว่าจะรอดได้ ผมพูดมาตลอดว่า ถ้าผมเป็นพระเจ้า ผมคงไม่ช่วยอาโดโบเย ผมเลวมากและเคยดูหมิ่นพระเจ้าหลายครั้งก่อนที่จะถวายตัวให้กับพระคริสต์ อย่างไรก็ตาม ลองมองดูผมตอนนี้สิ พระคุณของพระเจ้าทำให้ผมสามารถนำผู้คนนับล้านมาหาพระองค์ได้ เปาโลเป็นผู้ก่อการร้ายที่ข่มเหงคริสเตียน ผมมั่นใจว่าหากพระเจ้าทรงส่งคนบางคนมาสั่งสอนเขา พวกเขาคงปฏิเสธ เพราะเขาสามารถจับกุมพวกเขาได้ทันที จำเป็นต้องได้รับการเยี่ยมเยียนจากพระเยซูจึงจะทำให้เขาคุกเข่าลงได้ แต่หลังจากนั้น เขาต้องการคริสเตียนมานำทางเขา ก่อนอื่น พระเจ้าทรงบอกอนาเนียเกี่ยวกับเขา กิจการ บทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงสิบเจ็ด หนึ่ง ในระหว่างนั้นซาโลยังขู่คำราม กล่าวว่าจะฆ่าบรรดาสาวกขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงไปหามหาปุโรหิต สอง ขอหนังสือไปยังธรรมศาลาต่างๆ ในเมืองดามัสกัส เพื่อที่ว่าถ้าพบใครเป็นพวก ทางนั้น ไม่ว่าชายหรือหญิง จะจับมัดพามายังกรุงเยรูซาเล็ม สาม ขณะที่ซาโลเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดามัสกัส ทันใดนั้นมีแสงสว่างส่องมาจากฟ้าล้อมรอบตัวท่าน สี่ ท่านก็ล้มลงที่พื้นและได้ยินพระสุรเสียงตรัสว่า ซาโล ซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม ห้า ซาโลจึงทูลถามว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นใคร พระองค์ตรัสว่า เราคือเยซูผู้ที่เจ้าข่มเหง หก จงลุกขึ้นเถิดและเข้าไปในเมือง จะมีคนบอกให้เจ้าทราบว่าเจ้าต้องทำอะไร เจ็ด พวกที่เดินทางไปด้วยกันก็ยืนจังงังพูดไม่ออก พวกเขาได้ยินพระสุรเสียงแต่ไม่เห็นใคร แปด เซาโลจึงลุกขึ้นจากพื้น เมื่อลืมตาแล้วก็มองอะไรไม่เห็น พวกเขาจึงจูงมือท่านเข้าไปในเมืองดามัสกัส เก้า ตาของท่านก็มืดมัวไปถึงสามวัน และท่านไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลย สิบ ในเมืองดามัสกัสมีสาวกคนหนึ่งชื่ออานาเนีย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับคนนั้นทางนิมิตว่า อานาเนียเอ๋ย อานาเนียจึงทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ สิบเอ็ด พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า จงลุกขึ้นไปที่ถนนสายที่เรียกว่า ถนนตรง และไปที่บ้านของยูดาสถามหาชายคนหนึ่งจากเมืองทาซัสที่ชื่อซาโล ตอนนี้เขากำลังอธิษฐานอยู่ สิบสอง และในนิมิตเขามองเห็นชายคนหนึ่งชื่ออานาเนียเข้ามาวางมือบนตัวเขาเพื่อที่ว่าเขาจะมองเห็นอีก สิบสาม แต่อานาเนียทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ได้ยินหลายคนพูดถึงคนนั้นว่า เขาทำร้ายธรรมิกชนของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มมากมาย สิบสี่ และที่นี่เขาก็ได้สิทธิอำนาจจากพวกหัวหน้าปุโรหิตให้มาจับคนทั้งหลายที่อธิษฐานออกพระนามของพระองค์ สิบห้า องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสกับท่านว่า จงไปเถิด เพราะว่าคนนี้เป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้ เขาจะนำนามของเราไปถึงบรรดาคนต่างชาติและบรรดากษัตริย์ และไปถึงพวกอิสราเอล สิบหก เราจะแสดงให้เขาเห็นว่าเขาจะต้องทนทุกข์ลำบากมากเท่าไรเพื่อนามของเรา สิบเจ็ด แล้วอานาเนียก็ไป และเข้าไปในบ้านนั้น วางมือบนตัวเซาโลกเล่าว่า พี่เซาโล พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ที่ปรากฏแก่ท่านระหว่างทางที่ท่านมาที่นี่ ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อให้ท่านมองเห็นอีก และเพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมมั่นใจว่าหากพระเจ้าทรงบอกคริสเตียนคนอื่นๆเกี่ยวกับเซาโลในเวลานั้น พวกเขาคงปิดเสียงของพระองค์ไปแล้ว เพราะคิดว่าเป็นซาตานที่พยายามผลักดันพวกเขาให้ตกอยู่ในปัญหา อย่างไรก็ตาม อานาเนียเป็นสาวกที่แท้จริงที่รู้จักพระสุรเสียงของพระเจ้าและพร้อมที่จะเชื่อฟังพระองค์ เขาไม่เลือกปฏิบัติต่อเปาโลแม้ในอดีตของเขาจะเต็มไปด้วยบาป บารนาบัสก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติต่อเปาโลเช่นกัน ในขณะที่ผู้เชื่อคนอื่นๆกลัวที่จะคบหากับเปาโล บารนาบัสเดินทางไปทาซัสเพื่อตามหาเขาและพาเขาไปยังเมืองอันทิโอก ซึ่งพวกเขาได้สอนคนอื่นๆ กิจการ บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ยี่สิบห้า บารนาบัสจึงไปหาซาโลที่เมืองทาซัส ยี่สิบหก เมื่อพบแล้วก็พามาที่เมืองอันทิโอก ท่านทั้งสองประชุมร่วมกับคริสตจักรตลอดหนึ่งปีและสั่งสอนคนจำนวนมาก และที่เมืองอันทิโอกนี่เองที่พวกสาวกได้ชื่อว่าคริสเตียนเป็นครั้งแรก ชายผู้ซึ่งเคยขังผู้เชื่อไว้ในคุกเริ่มนำวิญญาณมาสู่พระคริสต์ ท่านที่รัก พระเจ้าทรงสามารถช่วยใครก็ได้ ไม่มีใครที่ตกต่ำเกินกว่าจะได้รับความรอด พระองค์ทรงแสวงหาผู้เชื่ออย่างอานาเนีย ซึ่งพระองค์สามารถส่งไปให้กับผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างหยาบกระด้างและไร้ความระมัดระวัง พระองค์ทรงแสวงหาสาวกเช่นบารนาบัส ผู้ซึ่งจะมองหาคนเช่นนี้และนำพวกเขาไปสู่การทำตามพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้ อย่าเลือกปฏิบัติต่อใคร แต่จงช่วยให้พวกเขารู้จักพระคริสต์มากขึ้น ประเด็นสำคัญ ไม่มีใครที่ตกต่ำเกินกว่าจะได้รับความรอดโดยพระคริสต์